อ่ะก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระ โดยผมอุ้มรามินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ อ่ะวันนี้ก็ มาเกาะกระแสซะหน่อยนะครับผมก็ จะเป็นเรื่องราวของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของเมืองไทยนะครับ นั่นก็คือ ทักษิณชินวัตรนะครับอืม ตรงนี้ประเด็นการเมืองผมขอไม่ไม่พูดถึงนะครับ เรามาพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจัดรายการเซียนพระอยู่นะครับ อืม ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมก็เอามาจาก เว็บไซต์นะครับ คมชัดลึกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็สามปีมาแล้วนะครับ แล้วนอกจากของทักษิณชินวัตรเนี่ยก็จะมีของนายกปูนะครับนายกปูชินวัตรด้วยนะครับเดี๋ยวจะแถมแถมให้ด้วยนะครับ ก็เซตพระชุดนี้นะครับ จากที่ผมศึกษาข้อมูลนะฮะเนี่ย ก็พบว่าเนี่ยนะครับ น้องของเขานะครับ พายัพเนี่ยนะครับทักษิณชินวัตรเนี่ยอ่าพายัพชินวัตรเนี่ยนะครับ เป็นผู้ เป็นเป็นคนจัดให้นะครับ เพราะว่าพายัพชินวัตรเนี่ยเขาก็ เป็นเซียนพระคนหนึ่งนะครับอืม ซึ่งเขาก็จัด พระสายเหนือนะครับ ภาคเหนือเนี่ยให้ชินวัตรนะครับ ให้ทักษิณเนี่ย แต่ก็จะมี ภาคกลางจังหวัดพิษณุโลกนะ จะเป็นพุทธชินราชใบเสมาองค์เดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น พระทั้งภาคเหนือหมดเลยนะครับ อืม อ่า เดี๋ยวมาดูพระของ คนที่จัดให้ก่อนนะครับ ก็คือน้องชายเขาเนี่ยพายัพชินวัตรนะครับ ตัวพายัพชินวัตรนะครับเขาก็จะมี ชอบพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็พระกิ่งปาวเรศนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปพระกิ่งปาวเรศนะครับ คือบางอย่างผมก็ยังไม่มีนะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งจะมาหาสะสมนะครับ กลับมาเล่นพระเครื่องนะครับ เมื่อเนี่ยไม่กี่นี้เองนะฮะอืม ตอนแรกผมก็ ชุดที่ผมเก็บเก็บเอาไว้ผมแทบจะให้เขาไปหมดแล้วเลยดีกว่านะครับ แต่พระเด็กๆก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นรูปพระกิ่งปาวเรศนะครับเดี๋ยวจะให้ดู อ่าเนี่ยพระกิ่งปาวเรศนะครับที่พายัพชินวัตร ชอบนะครับนอกจากพระสมเด็จวัดระฆังแล้วเนี่ยนะครับ สมเด็จวัดระฆังก็คงไม่ต้องเอาให้ดูนะครับเอาให้ดูประกอบด้วยก็ได้นะครับ อืมเอาองค์นี้แล้วกันเป็นองค์ใหม่ของผมนะฮะ อืม นี่ นี่สมเด็จวัดระฆังนะฮะ อืม เดี๋ยวองค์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 เมื่อกู้องค์องค์เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาส่องกันว่าคือมันมีความพิเศษอยู่นะครับ อืม อ่าตรงนี้ มีพระกิ่งนะฮะ สมสมเด็จวัดระฆังพระกิ่งแล้วเนี่ยแต่จริงๆพระที่เขาพระที่เขาห้อยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอืม ของพายัพเนี่ย จะเป็น อ่า องค์นี้ผมมีนะครับเป็นเจ้าสัวเนี่ยทองคำนะครับ เหรียญเจ้าสัวเนื้อทองคำ เป็น องค์นี้นะครับ อืม ซึ่งผมก็มีอยู่นะ ร้านผมก็เปิดขายสิบสองร้านนะครับ อ่า นี่นะครับจะเป็นเนื้อทองคำผสมนะครับของเหรียญเจ้าสัวนะครับที่เป็นพระจริงๆอ่ะที่พายัพนะครับ ห้อยนะครับก็คืออาราธนาอยู่ก็คือรุ่นนี้นะครับ ก็มีบ้างนะฮะก็อันไหนที่มีผมก็องค์จริงเนี่ยก็เอามาให้ดูนะครับอาจจะส่องแวะส่องหน่อยแล้วกันนะ เนื้อทองคำผสมนะครับองค์นี้ก็เคยได้ทำคลิป ไปแล้วนะครับอืม มีรอยเชื่อมหูเหรียญนะครับ ข้างหลังก็มีรอยจานบางๆนะครับเห็นไหม อืม เป็นรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าสู่ พระที่เนี่ยนะครับ น้องชายของเขานะครับอืม เอ่อ จัดให้พี่ชายนะครับ พี่ชายที่แบบว่า เป็นที่เคารพรักนะครับอืมรู้รู้ว่าน้องชายเดี๋ยวจัดพระอะไรให้พี่ชายนะครับก็จัดตามความชอบของพี่ชายเลยนะครับว่าพี่ชายเนี่ย ชอบพระภาคเหนือนะครับ ก็จะมีเอ่อ ชุดพระภาคเหนือของผมก็จะมี นี่นะครับ อ๋อ เป็นเซตพระลำพูนนะครับ นี่ก็จะเป็น อ่า สององค์นะครับ สองในสี่กุนะครับ ของวัดลำพูนนะครับ ที่น้องชายนะครับ จัดให้พี่ชายนะครับอืม องค์แรกก็จะเป็น พระรอดมหาวันนะครับอืม องค์ที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็น พระคงลำพูนนะครับอืม แล้วก็ พระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เป็น หนึ่งใน เบญจภคียอดขุนพลนะครับ ซึ่งซึ่งชุดเบญจภคียอดขุนพลเนี่ยนะครับเนื้อชินเนี่ย ผมก็มีแค่สององค์นะฮะก็คือพระชินราชอะ ยังไม่ได้ซื้อมานะครับก็มีแค่ มเหสวนกับ พระหูยานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูป พุทธชินราชใบเสมานะครับเนื้อชินนะฮะ พระพุทธชินราชใบเสมาก็มีทั้งเนื้อดินเนื้อชินนะครับแต่จะเป็นเนื้อชินนะครับที่ที่เขาเล่นหากันครับ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นพระภาคกลาง องค์หนึ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพระภาคเหนือหมดเลยครับแล้วก็ เป็น อีก พระอีก องค์หนึ่งนะครับก็คือเป็นเหรียญพระเกจินะครับ ชื่อว่าครูบาศรีวิชัยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปภาพประกอบนะ ก็จะผมคิดว่าน่าจะเป็นครูบาศรีวิชัยรุ่นแรกนะครับเหรียญ เหรียญรุ่นแรกนะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ อืมเนื้อทองคำคิดว่าเป็นเนื้อทองคำนะครับเพราะเขาก็ไม่ได้ บอกว่าให้เป็นอะไรแต่ผมคิดว่าเนี่ย เขาต้องจัดแบบพิเศษนะครับเนี่ยมาอยู่บนคอของ เศรษฐีระดับพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างนี้นะครับ คิดว่าคงเป็นรุ่นแรกเนื้อทองคำนี่นะครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูพุทธคุณนะครับ ว่าเนี่ยเขาจัดพุทธคุณอะไรให้พี่ชายนะครับ ตัวพระรอดเนี่ยนะครับ ความเชื่อนะครับ พุทธคุณเนี่ยก็ทางด้านเมตตา คงกระพันแคล้วคลาดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ ก็เนี่ย หนึ่งในสี่ ของพระลำพูนนะครับ ก็สร้างโดยฤาษีนารอดนะครับอืม ส่วน องค์ต่อไปเนี่ยนะครับ ก็พุทธคุณก็ทางด้านคงกระพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหนียวอ่ะสายเหนียวอะไรอย่างเงี้ยแบบ เมตตาแล้วเนี่ยแล้วก็มี เหนียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือโหรอดรอดรอดมาไม่รู้กี่ปีแล้วฮะเนี่ยแบบ ตามจับกันทั้งประเทศเป็นอาชญากรของโลกเลยดีกว่านะฮะ ก็ ทางพระคงเนี่ยนะครับ ก็ ขุดเอ่อเอ่อ พบ ครั้งแรกที่กุวัดคงฤาษีนะครับ ก็เลยเรียกว่าพระคงนะฮะเนี่ยเด่นทางด้าน คงกระพันนะครับอืมสายเหนียวนะฮะ เมตตาและเหนียวแล้วนะฮะเรามาดูพุทธคุณของ ทางด้าน พระ พุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ ก็เป็นของขลังที่มีพุทธคุณสูงนะครับ หล่อด้วยทองสำริดนะครับ ที่ได้รับการกล่าวขานว่ามีลักษณะงดงามที่สุดในโลก เป็นพระที่งดงามที่สุดในโลกเนี่ยนะครับ หากผู้ใดนำไปบูชานะครับ จะสามารถปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจาก ภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงนะครับ ได้อย่างดีนะครับ ก็คือ ห้อยแล้วเนี่ยแคล้วคลาดนะฮะ นอกจากเมตตาคงกระพันและมีแคล้วคลาดด้วยนะฮะอืม แล้วส่วนทางด้าน เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญเกจินะครับ ของชื่อดังที่สุดอะของพระล้านนานะฮะเนี่ย พระศรีวิชัยเนี่ยนะครับอืม ก็เอ่อจากที่ผมดูๆแล้วก็คิดว่าคงจะครอบคลุมนะครับสำหรับเหรียญเกจิเนี่ยนะฮะคือใส่พุทธคุณใส่บารมี อะไรอย่างเงี้ยของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือครอบคลุมทุกอย่างนะฮะ อืมเดี๋ยวเรามาดูประวัติของ พระศรีวิชัยนี้นะครับหรือว่าครูบาศรีวิชัยเนี่ยนะครับ ครูบาศรีวิชัยนะครับหรือว่าสิริ วิจโยนะครับเป็นผู้อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับจนได้รับการยกย่องให้เป็นนักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ นอกจากนี้กิตติศัพท์และอภินิหารของท่านก็เป็นที่เลื่องลือ นะครับทั้งในด้าน พุทธบารมีและคุณวิเศษนะครับอีกทั้งยังมี ยังเป็นพระนัก พัฒนาที่หาผู้ใดเทียบเทียมได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็คือ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงที่ท่านเกิดเนี่ย ได้มีนิมิตมหัศจรรย์นะครับ บิดามารดานะครับ ก็ได้ตั้งชื่อว่าอ้ายฟ้าร้องนะครับ ก็เหมือนกับว่ามี มีเอ่อเหมือนหมายสำคัญเหมือนอะไรแบบนี้คือมีฟ้าร้องมีอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับอ่าเลยชื่อว่าอ้ายฟ้าร้องนะครับ ท่านมีผิวพรรณวรรณะผุดผ่องฉลาด ว่านอนสอนง่ายนะครับ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตา ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะครับ และที่สำคัญท่านมีความผูกพันกับพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็กนะครับ ชอบชวนบิดามารดาเข้าวัดอยู่เสมอนะครับ อืม บิดามารดานะครับ จึงฝากเป็นฝากตัวเป็นเป็นศิษย์พระอธิการอ่าขัดนะครับ เจ้าอาวาสวัดอ่าบ้านปรางนะครับ เพื่อศึกษาเล่าเรียนอักขระสมัย และอักษรไทยนะครับ จนอายุ สิบแปด ปีนะครับ จึงบวชเป็นสามเณรและศึกษาภาษาพื้นเมือง ภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ท่านสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ และแตกฉานเมื่ออายุครบบวชท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุมีฉายาว่าสิริวิชโยนะครับ แต่ชาวบ้านมักเรียกว่าพระศรีวิชัยนะครับอืมศึกษาพระธรรมวินัยและวิปัสสนาธุระจากพระอาจารย์จนเชี่ยวชาญนะครับ แล้วไปศึกษาเพิ่มเติมกับพระอุปะพระอุปะนะครับ วัดบ้านนาแต่นะครับ ผู้มีชื่อเสียงทางวิปัสสนากรรมฐานนะครับ จากนั้นก็ออกทุอ่าออกเดินลุกขมุกอ่าลุกขมูลธุดงค์ออกเดินลุกขมูลธุดงค์นะครับ ไปตามป่าดงแถบภาคเหนือเป็นเวลาหลายปีนะครับอืมจึงกลับมาจำพรรษาที่วัดอ่าบ้านปรางดังเดิมนะครับอืมก็วัดที่ท่านอ่าอุปสมบทบวชนะครับ ความที่ท่านเป็นพระที่พูดอ่าเป็นพระที่พูดจาไพเราะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ มีเมตตากรุณาธรรมนะครับ และเคร่งในการปฏิบัติอย่างสูงนะครับ ผู้คนจึงแวะเวียนมานมัสการเยี่ยมเยียน เยี่ยมเยือนนะครับ และปรึกษาหารือไม่ขาดสายนะครับ ทุกคนก็จะได้รับคำแนะนำและชี้ทางให้เกิดความสบายใจ และยึดมั่นในศีลธรรมนะครับ ท่านเป็นที่รู้จักและเคารพเลื่อมใสอย่างกว้างขวางในเวลาอันรวดเร็วนะครับ มีผู้มาฝากอ่าเป็นลูกศิษย์มากมายประมาณว่าเนี่ยทักษิณเนี่ยท่านก็ชอบเหมือนกันนะ ท่านก็แบบเลื่อมใสอะนะครับ ในตัวพระศรีวิชัยเนี่ยนะครับ อืม ท่านก็มรณภาพไป อ่า ตอนอายุ หกสิบ นะครับ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ซึ่งไอเหรียญ สองสี่แปดสอง นะครับ ก็เป็นหลังจากที่เนี่ยท่าน ท่านเสียไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ คือทางวัดเนี่ยก็ได้ให้ร้าน อ่า อ่า ร้านอมราภรณ์นะครับ แกะบล็อกนะครับ แล้วเข้าพิธีพุทธาภิเษกพร้อมกับวัตถุมงคลของ อ่า สมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับ อ่า เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม อ่า พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ อืม ก็สร้างใน อ่า ปีที่ ประมาณปีที่ท่านเสียอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับผม อ่า พระเกจิเนี่ยที่เหมือนกับว่าทาง พวกตระกูลชินวัตรเนี่ยครับ เขาเริ่มใส่ศรัทธานะครับ อืม ถึงขนาดเนี่ยเอามาอาราธนาขึ้นคอนะครับ มีพระมากมายเป็นร้อยเป็นพันนะครับ แต่เลือกเนี่ยน้องชายเลือกพระศรีวิชัยนี้ให้ไปอีกนะครับ ปีสองสี่แปดสองนะครับ ก็ทำหลังจากที่ที่ท่านเนี่ยนะครับ มรณภาพไปนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกอะไรอย่างนี้นะครับ เราได้รับความนิยมที่สุดนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะ พิธีใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวมาดูของพระของ อ่า นายกปูนะฮะ นายกปู ผมก็คิดว่าเนี่ย ทางพายัพเนี่ยน่าจะจัดให้เหมือนกันนะครับ อืม เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้แป๊บหนึ่งนะอ่า หรือว่า <coughs> ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ รู้สึกว่าพระเครื่อง อืม เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้โห มีเจ็ดองค์เลยนะฮะ นี่นะครับ ข้อมูลจาก นี่นะครับ เห็น เห็นกันนะครับเนี่ย มีเจ็ดองค์นะครับ หนึ่ง พระรอดลำพูนนะครับ รอดลำพูน นี่เลยนะครับ รอดมหาวันนะครับ ก็จะมีทั้งบรรจุกุนะครับ แต่ที่เขาเล่นหากันเนี่ย ก็จะเป็นที่แจกให้นักรบหริภุชัยนะครับ ออกไปรบเนี่ยนะครับ ก็จำลองมาจาก พระจากเมืองละโวนะครับ ที่ได้อัญเชิญมาด้วยนะครับ แล้วก็มีพระปานเนี่ยนะ ทรงไก่ โอ้โห ดีว่าผมมี มีอยู่เหมือนกันนะครับ พระปานเนี่ย เอาให้ดู เขาก็เลี่ยมทอง เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นบาท อะไรวะ ของผม สิบสองล้านนะฮะ เนี่ย แล้วก็มีนางพญา อันนี้เข่าโค้งนะฮะ เดี๋ยวเข่าโค้งผมมี ผมเอาให้ดู มีทั้งเข่าโค้งเข่าตรงนะฮะ เข่าตรงก็เพิ่งจะได้มานะฮะ เดี๋ยวเรามาทำคลิปดูนะ อันนี้เข่า เข่าโค้งนะฮะ นางพญาเข่าโค้ง กุวันนางพญานะครับ อืม เลี่ยมทองสี่แสน อืม แล้วก็สมเด็จปกโพ อ๋อ สมเด็จปกโพผมมีนะครับ เป็นองค์ใหม่ยังไม่ได้ส่องกันเลย สมเด็จปกโพ ขอโทษครับ เป็นองค์นี้นะครับ อุ้ย สมเด็จปกโพเขาเท่าไหร่เนี่ย สองแสนหก มันถูกจังอะ หรือว่าแบบว่าเฮ้ยแบบจริงๆอ่ะมันก็ร้อยล้านแล้วเนี่ย ไอ้นางพญาเนี่ย สมเด็จเนี่ยก็ร้อยล้านแล้วแบบประมาณว่า มันมันเวอร์ไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรารวยหรือเปล่าเลยให้ลดลดราคาหน่อยผมว่าเนี่ยมัน มันถูกมากนะสมเด็จสองแสนเนี่ยนะฮะ ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะฮะอีกสององค์ไม่ทราบรายละเอียดมูลค่า รวมมูลค่าก็ล้านสาม อาจจะอาจจะ อาจจะพันสามหรือเปล่านะฮะพันสามร้อยล้านหรือเปล่าแบบไอ้พระเครื่องแกจะประมาณว่ามันจะรวยไป ลดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะดูสมเด็จนี่ก็เป็นร้อยล้านแล้วนะ นะฮะปกโพเนี่ยเขาก็เล่นหากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นบล็อกนิยมบล็อกหนึ่งเลยดีกว่านะครับสำหรับปกโพนะ อ๋อ เรียกว่าปานขี่ไก่ เปิดกล่องให้ดูกล่องแท้เลย อันนี้ผมก็ได้ทำคลิปแล้วนะครับเพื่อใครอยากจะดู รายละเอียดเป็นไงครับเนี่ยนี่คือพระปานนะครับเนี่ย จำไว้ได้เลยนะครับเนี่ยพระปาน บล็อกของพระปานนะครับส่วนใหญ่จะเจอเยอะนะครับขี่ไก่ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่แต่จะไม่มีพระคงอ่ะแต่จะมีคู่นี้นะครับเซตเนี้ยนะฮะหลักๆแล้วก็จะมีอ่ะ ของนายกปูนะ อดีตนายกนะครับอืมเนี่ยจะประมาณประมาณเนี้ย ก็มีพระปาน ซึ่งนายกปูที่ผมจะมีหมดนะครับ อืม เซตนายกปู ก็ประมาณนี้นะครับ ตกลงพระแกไม่สวยหรือเปล่าแบบว่า หักครึ่งผมว่าไม่น่าจะใช่นะระดับนั้นนะฮะ ระดับแบบว่าเอาเงินเนี่ยไปให้ต่างกู้ได้เนี่ยนะฮะเออ คงตังคงจะเหลือเยอะนะฮะอืม โอเคครับเดี๋ยวสำหรับ อ่าเปิด เหมือนกับว่าเนี่ยเปิดพระของตระกูลชินวัตรเลยดีกว่านะครับ ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับอืม พระผมก็ไม่ได้เยอะกว่าพระเขาหรอกนะครับทรัพย์สินผมก็ไม่ได้เยอะกว่าของเขาหรอกนะครับอืม ก็ เอามา เท่าที่มีบางองค์ผมก็ไม่มีนะครับอืม ก็ไม่ได้มาอวดรวยหรืออะไรนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับว่ารายการเซียนพระของเราเนี่ยจะนำเสนอพระเครื่องเรื่องอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ